สรุปแล้วแนวทางการปั้นน้าเฉินแบบสั้นๆ ก็ตามนี้เลย stat ที่สำคัญนะครับก็จะเป็นค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงาน อาวุธที่เหมาะสมก็จะได้แก่หอกคาลามิตี้หอกทามายุระเตอิหรือว่าง่ายๆคือหอกผีอีเวนต์นะครับหอกฟาโวหรือว่าถ้าไม่มีที่บอกมาเนี่ยก็จะเป็นหอก Prototype ก็ใช้ได้เช่นกัน artifact ที่น่าใช้นะครับก็จะเป็นเซตโนเบดเซตซินเดอร์ซิตี้หรือเอาจริงๆใส่เซตที่ให้พลังโจมตี 2 คู่ โดยให้ค่าฟื้นฟูพลังงานเยอะๆ หรือพลังโจมตี 1 คู่ คู่กับเซตที่ให้ฟื้นฟูพลังงานอีก 1 คู่ ก็ดูน่าจะหาใช้งานได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ นอกจากนี้กลุ่มดาวที่น่าสนใจก็จะอยู่ที่ C1 ที่ทำให้การใช้ skill ธาตุเนี่ยใช้ได้ 2 ครั้ง C2 ช่วงเวลาของท่าไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ความแรงคีของธาตุน้ำแข็งของตัวละครในพื้นที่ของท่าไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น stat ของน้าเฉินของพี่ในปัจจุบัน แล้วตัวละครในความทรงจำของทุกคนเป็นใครกันบ้าง ก็อย่าลืมแวะมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ บาย